กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กันในเกม Minecraft EP ที่ 8 แล้วนะครับผม ผมจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าอะไรดีอะ ไม่มีซีรีส์ตั้งชื่อตั้งซีรีส์นี้ไม่มีชื่อ ซีรีส์อะไรตามใจกูเหรอกูจะเล่นก็เล่น ซีรีส์ตามใจเจ้าของช่อง อยากเล่นอะไรก็เล่น ไม่มีชื่อเว้ย โอเคผมว่า EP นี้เราไปผจญ ภัยกันดีกว่าครับผม แต่วัวเรายังไม่ได้ผสมพันธุ์อะไรเยอะแยะเลยเฮ้ยอ้อยโตแล้วอ้อยโตแล้ว อ้อยโตแล้ว เก็บสักหน่อย โอ้โคตรหลักเลย เก็บทีนี่กระตุกกระตุก โอเคเก็บมา ใส่ ยังไม่ทำกล่องแยกเลยวะแป๊บนึง ก็ผมว่าไปผจญภัยไหม น่าสนใจนะน่าสนใจ ไปเริ่มจากตรงไหนตรงนู้นว่าแถวนู้นน่ะ เราจะทำการเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม อาวุธเราก็พร้อมแล้วแต่ว่าดาบ ผมว่าดาบแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่หาดาบใหม่แป๊บหนึ่ง เราจะต้องดาบเท่ๆไว้ damage นี้ damage 6ใช่ไหม 6.8 ดาบเท่ว่ะด้วย damage 6นี่มา 6.1 เท่นะ 6 6.2 ความเร็วเท่ากันแต่ว่ามันก็ นี่ 6.5 นี่ 6.8 เนี่ย 5.5 อันนี้ดาบใหญ่ damage 7อะแต่ช้าแน่นอนเฮ้ย damage 7เลยเหรอ น่าสนใจดาบนี้น่าสนใจ โอเค ลองหน่อยวะ ลองหน่อยก็ไม่เสียหายหรอกเนาะ ใช้2อัน ดาบมันแปลกๆด้วยอ่ะ ดาบทำไง กูใช้เพิ่งใช้หมดไปต้องใช้ถึง2อันเลย ต้องใช้ถึง2อันเลยนะ ไม่ได้มาแล้วหนึ่ง โชคดีโชคดีไปโชคดีไป วาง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  อีกอัน โอเคโชคดีไป สติ๊กโอ้ยกระตุก ทำไงนะ อันนี้แล้วก็นี่2อัน อ่ะไม่ใช่เหรอ อ้าว อ๋อ ไม่ใช่ ทำจากอันนี้ ไอ้บ้า ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ทำบ้าอะไรแบบนั้นอะ โอเคครับดาบผมดีกว่าครับผมนี่มา ทั้งหมด7เลยนะ แต่มันเป็นดาบสั้นอะดาบคู่ดาบสั้น ใช้ ไปเลยครับโอเคต่อไปก็เก็บของอะไรเราให้เรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางไปผจญภัย กันแล้วนะครับผมก็เดินทางกันต่อเลย ไม่ใช่เดินทางกันต่อเริ่มเดินทางกันเลย กินกัน ไป go go ดอกไม้ มาดูกันว่าระหว่างทางเราจะเจออะไรบ้างนะ ฝั่งนู้นเป็นป่าไม้เบิร์ดด้วยนี่ใช่ไหม อยากลองดาบใหม่แล้วอ่ะ ดาบใหม่ว่ามันจะแรงขนาดไหน damage มันตั้ง7เลยนะ เฮ้ย มาถึงก็ ให้ลองเลย มาที่ก็มาที่ครับ บล็อกไป บล็อกมั่งเดี๋ยวไม่ได้ใช้โล่เฮ้ย นี่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่มีอาวุธฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยแต่ถึกอยู่นะ <coughs> damage 7เลยนะเนี่ยยิงตายช้าอยู่อะสงสัยต้องหา diamond กับ netherite แล้วล่ะ แบบนี้ไม่น่าไหว เฮ้ยธนู11ดอก เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเป็น อะไรวะ มันชื่ออะไรนะ โซอะไรนะ ลืมชื่อ โอ้ยกระตุกกระตุกกระจัด ซอมเฮ้ยไม่ใช่ซอมบี้ skeleton ถือดาบ บล็อกไปก่อนโอ้ได้ธนูมาขอบคุณครับ เฮ้ยทำไม monster มันเกิดวะ monster มันเกิดมาได้ไง ผมมันจะตั้งคืนแล้วอะ ผมสงสัยว่าทำไม monster ตอนนี้มันยังเกิดอยู่ เนี่ย ที่จริงมันควรหายไปแล้วนี่ แต่ตอนนี้ก็จะกลางคืนแล้วครับ เดินทางตอนคืนอีกแล้วเหรอ แหลกเหมือนเดิมอะ มีจิงโจ้เลยครับผม ตัวอะไรอะ ตัวอะไร มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไรอะ ไม่รู้ นี่ก็จิงโจ้นะจิงโจ้ว่าไงเจ้าจิงโจ้น้อยเจ้า แคนการู คอมมานโด อ้าว หมดสมนาแล้วเหรอแค่เนี้ย ไปฝั่งนู้นอะ เฮ้ยมึงกว้างๆหน่อยก็ได้นะเผื่อกูเจอแบบหมู่บ้านอะไรเงี้ย เฮ้ยยัง ไปต่อไปต่อ ถึงตอนกลางคืนเราก็ไม่หวั่นครับเรามีคบเพลิง ฝั่งนู้นยังมีอีกครับ เอาไง ข้างๆภูเขาเลยวะ เหมือนเล่นเกมแบบ เฮ้ยอัศวิน เหมือนเล่นเกมแบบอะไรที่ต้องปีนเขาอะ ก็จะบอกก็จะว่าอะไรกันล็อกเกมใหม่กำลังเป็นที่กระแสในตอนนี้ ต้องปีน เดี๋ยวไปหา รีวิว mod เคโทสมา mod God of War มีนะมันมี แล้วผมลองไปหาดูนะครับผมแต่ว่าเห็นมันผ่านในที่ต่อมันมีคนรีวิวอยู่ ก็น่าสนใจนะครับอาจจะเป็นสักคลิปหนึ่งที่ผมมารีวิว mod God of War mod เคโทสนั่นเอง ผมว่ามันเท่นะถ้าเราแบบ ใช้ดาบของเคโทสได้ Blade of Chaos อะ กับขวาน Leviathan Axe อะ เท่นะโอ้ยกระตุกจัดเลยว่ะ โหสูงมาก โอเคถือคบเพลิงไป ผมมันก็ว่ามันเท่ไปอีกแบบนะเวลาถือคบเพลิงแล้วมีไฟ นี่ไง มันดูสมจริงขึ้นหน่อยไง แต่มันทำให้เกมกระตุกมาก โห มันเกิดเยอะจังแล้ว ไปก่อนนะ สงสัยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปการเดินทางแล้วล่ะ อุ้ยอุ้ยบล็อก เป็นน่าจะเป็นคลิปสู้อะ เย้ยนี่ไงสองทีไปเบาๆ creeper ตัวละนัดพอ ตามด้วยนี่ ต่อด้วย จ้วงเข้าไป แล้วก็จ้วงเข้าไป แล้วก็จ้วงเข้าไป โอเคตัวนี้ จ้วงไปก่อนแล้วตามด้วยดาบ โอ้ยตีแรงมากอะครึ่งหลอดอะครึ่งหลอด โอ้ยเหมือนกูเปิดโหมดยากกูเปิดโหมดยากนี่วะ เล่นลำบากอยู่นะ รองเท้าดีไหมไม่ดีเลย ว่าจะเอามาใส่สักหน่อย นี่ไง แล้วเขารู้สึกเหมือนเล่น God of War มา เคโทส เฮ้ยได้หอกแล้วจะเป็น spoil ไหมเนี่ย คือผมดูของพี่เอกไง เลยทำให้โอ้ยรู้อะไรเป็นอะไร เยอะเยอะเยอะ โอเคตีกันเองไป เฮ้ย ตีไปโดดตีโดดตี ฮึบ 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 ไปไหนจะมาก่อน ไอตัวนี้ไม่มีอาวุธ เอ้ยโอ้ยเชี่ย เดี๋ยวก็ยังเก็บอยู่อ่ะ โอ้ย ไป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 เดินทางต่อนี่ก็เป็นลาวาบ่อลาวานะ สาวหน้าแรดปะน่ะ เฮ้ยแรดว่ะ จ้วงเว้ยจ้วงแรดปะทำอะไรเราไหมเนี่ย โอ้ย โชคดีที่อุ้ย โชคดีที่มันมีไฟบอกด้วยนะเวลา creeper ระเบิดอ่ะมันทำให้เรา รู้ด้วยตอนกลางคืนอ่ะมันจะได้แบบไม่มาด้านหลังมาแค่เสียงบางคนปิดเสียงเกมเล่นเงี้ยจะได้รู้ เนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาว่างที่เล่นเกมเขาชอบปิดเสียงเกมเล่นนะครับไม่ได้ปิดเสียงเกมหรอกจะเปิดเสียงจะเปิดเพลงไว้เล่นฟาร์มเวลาฟาร์มอะไรเงี้ย ก็มันจะทำให้ไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้างนะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนทุกตัวไม่เป็นไร อุ้ย ฆ่าตัวไกด์ก่อน โอ้ย โอ้ยตายดิตายดิ หอกจ้วงไป จ้วงหอกไป แล้วมึงมาสู้ข้างลาวาเป็น position ที่ไม่เหมาะเลย ดาบหน่อย Blade of Chaos นี่นี่นี่เดี๋ยวกูใช้รีเวทามแอคแป๊บเฮ้ย นี่ไงนี่ไงรีเวทามแอค บา God of War อะไรขนาดนั้นวะ โอเค โอเคก็เอาผมว่าผมเอาแรกเป็นปกดีกว่า แชะโคตรเท่เอาถ่ายไปถ่ายไปไงเพื่อนเฮ้ยสองตัวเลยวะ เข้ามาดิ เดี๋ยวมันมีอาวุธมึงอยู่นี่ไง finish นี่ใช้อาวุธมึงเองตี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  เฮ้ย ดูเดือด ตรงไหนวะเฮ้ยลาวาใช่ไหม เดินทางต่อครับผม part แห่งการเดินทางอุ้ยกว้างใหญ่เลยเนี่ย โอเคน่าจะมันดู มันอยู่อ่ะมันอยู่อ่ะเฮ้ยธนูอ่ะ ขอลูกหน่อยกูใช้อาวุธพวกมึงตีพวกมึงเอง โอเคได้ลูกมาสวยสวยสวยดูสุดยอด มีอะไรไหม Enderman สักตัวก็ได้ตัวสองตัว เจอแต่พวกนี้เยอะแยะเลยว่ะ ยีมาหน่อยมาหน่อยโอ้ยโอ้ยมันถืออาวุธถึงก๊อปปี้อาวุธฟาดหัว เฮ้ยฟาดเราต้องเอ้ยมันตีรัวจังอะ หมาเหรอเมื่อกี้กูตีหมาเหรอ แหมเห่าซะดังนี่ว่าจะกัดกู ขอโทษเพื่อนขอโทษไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยโล่พังง่ายจังอะ โหโล่ไม่ทนเลยฮะ หนึ่งนัด สองนัดแล้วตามด้วย จ้วงไป จ้วงไป ผมว่าเดินมาขนาดนี้มันต้องเจอหมู่บ้านสักหน่อยแล้วนะ ขอหมู่บ้านหน่อย อยากได้ของเผื่อในกล่องมันมีอะไรดีไง เจอดาบกูหน่อยมึงเจอดาบกูหน่อย โคตรแรงเฮ้ยในดาบ ยักษ์มันมาว่ะ มาเลยครับ เฮ้ยจก จิงโจ้หลบไป หลบไป หลบ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิงโจ้ขอโทษขอโทษขอโทษตีโดนมันอีกอะขอโทษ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  ไม่ได้ตั้งใจ โอเคครับถ้ามันมาตัวเดียวก็ ขอโทษด้วยแล้วกัน ขอโทษด้วยแล้วกัน ขอโทษโอ้ยในเนื้อจิงโจ้มา เอาดาบใหญ่มันเล่นเลยดาบใหญ่มันเล่นเฮ้ย damage 5.12 อะไรของมึงเนี่ยไปฆ่าสัตว์ โอ้โหยิงหลายนัดเลยเนี่ย มาไอ้พวกนู้น โอ้ยกูไม่รู้จะกันตัวไหนก่อนเลย กูจัดการก่อนเลยตัวนึง กู เกาะกลัวกันกระดอน โอ้เกาะก็ถึกอยู่นะเนี่ย โอเคครับผมว่าเช้าแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะ ผมไม่ได้เอาที่ขุดมาแล้วผมเห็นไกลๆนู่นมันเป็นเหล็ก อ๋อ มี warp นี่หว่ากูลืมเอาตั้ง warp ตรงนี้เป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ warp กลับบ้านไง ไปเอาที่ขุดโอ้โหโอ๊ต มึงอะไรจะฉลาดขนาดนี้ กูประชด เก็บของไปด้วยครับผม คลิกขุดเหรอ อย่าบอกนะพังไปหลายอันแล้วอะ ต้องคราฟใหม่เอ้ยถือว่าเป็นการฟาร์มของไปด้วยเลยในตัวนะครับผมฟาร์มที่ไม่ใช่พวกแร่อ่ะ อ้าวนี่ก็มีแร่นี่วะ เสร็จปุ๊บก็ลบอันนี้ทิ้งไง ง่ายว่ะ ไปภูเขากันนะครับ เราต้องเป็น ทำตามหนังดังเกมดัง เราต้องไป ฟาร์มของ โอเคตอนนี้ก็ฝนตกนะครับผม ไม่ตามหาหมู่บ้านแล้ว หาแร่หาของแทนนะครับผมเผื่อเจออะไรเอ้ยกูขุดก็ได้ เฮ้ยเหี้ยกระโดดไม่ผ่านสักที ขุดมา ได้ item ครับ item นี่เลยนี่เลยแร่เหล็กเรา โอเคคุ้มและ4ก้อนกำไรแล้วครับผม เราเอา3ก้อนมาเพื่อแบบ ทำเป็นนี้ไงได้กำไรกลับคืนไปแล้ว เอากำไรกลับบ้านเอากำไรกลับบ้าน ทุกอย่างที่เราขุดไปก็คือกำไรนะครับผม เรียบร้อยขอบคุณครับ เหล็กน้อยก่อนเดี๋ยว ภูเขามันน่าจะมีเหล็กเยอะกว่านี้นะ แต่ถ่านเยอะจริงเฮ้ยแร่อะไร แต่คงไม่ใช่ emerald หรอก emerald บ้าเลยจะเกิดที่นี่จริงไหม โอ้แร่เหล็กเยอะเลยอะ แต่ว่าขอขุดก่อน แร่อะไรวะ ด้านบนอะ แถวนี้แร่เหล็กเยอะครับขอขุดเหล็กกลับบ้านไปด้วยเลย ถ่านไว้แค่นี้แหละ แร่อะไรแร่อะไรก่อน เฮ้ย มรกตบ้าเกิดตามช่องเขาอะ เฮ้ย มรกต เกิดตามช่องเขาอะ บ้าไปแล้ว ไอ้ถาดก็เอาไปสักหน่อยเลยแล้วกันมาก็มาทั้งทีวะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเอาเหล็กดีกว่าเอาเหล็กดีกว่า ถ่านฟาร์มได้ตลอดเวลาเพราะมันหาง่าย เฮ้ยผมว่าแหละไม่ใช่ภูเขาธรรมดาเนี่ยไม่เชื่อเป็นภูเขาเองแหละ อย่าข้ามนะแต่อุ้ยถ้าเจออีกแล้ว emerald 2 เม็ดแล้วนะของจริงด้วย โอ้ตรงนี้ถ้ำก็เยอะอยู่นะ เฮ้ยแร่เหล็กเยอะมากครับถ้ำนี้เฮ้ยไม่ใช่ถ้ำนี้วูภูเขานี้ แร่เหล็กเยอะมาก ถือว่าดีมากดีต่อเราเป็นอย่างมาก อ๋อ ขุดให้ฟินไปเลยอุ้ย49ก้อนแล้ววะโอ้โห หาเร็วกว่าไปอันนั้นอีกอะ ลงเหมืองอีกอะ ลงเหมืองลงนานอยู่นะกว่าจะได้49ก้อนเนี่ย เฮ้ย ภูเขามหัศจรรย์โอ้ โอ้ เยอะเกินภูเขาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันมี monster ความฝัน แบบทำให้เราเห็นภาพดวงตา ขอขุดไปก่อนเลยของดีของดี เหล็กเยอะมาก เหล็กเยอะมากเหล็กเยอะมากโอ้ด้านบนยังมีอีก อุ้ยสุดยอด การเดินทางครั้งนี้คุ้มคุ้มเป็นอย่างมากเฮ้ยทำไมต้องมีรอเรือคุ้มมากคุ้มมาก โอ้โหสเต็กกว่าแล้วว่ะโอ้โห โอ้ถ่านนี่เยอะนะถ้าเก็บถ่านไปด้วย ไม่พอจริงอ่ะไม่พอ เยอะมากครับผม คุ้มจะจัดเลยว่ะผมหาแร่พวกเหล็กอ่ะมาฟาร์มตามภูเขาดีกว่าไหมแร่ถ่านเฮ้ยมันล่อมันเกิดตามเนี้ย7 เม็ดแล้วนะ emerald อ่ะ ยังมีภูเขาฝั่งนู้นเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ไปอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะยังไม่ได้อุ้ยแร่โอ้รวยแล้วรวยแล้วรวยเหล็กแล้วรวยเหล็กแล้วจริง พอแล้ว โห ซึ้งน้ำตาจะไหล และถ่านอีกเยอะขอขยงนึง ขอไปหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเอ้ยแถวนี้ก็ทรัพยากรครบนะ เราขอ ทำ pickaxe อีกอันเลย <laughs> ขอทำ pickaxe อีกอันเลยนะผมขี้เกียจกลับบ้านแล้ว วางแล้วก็ craft เตาเผาอีกอันนึง ถ่านก็มีแถวนี้อุดมสมบูรณ์ ครับ6 อันเลย จัดไปวัยรุ่น โคตรคุ้มอะมาทีอะ ผมไม่ได้ตั้งใจมาหาเหล็กเลยนะไม่รู้ด้วยว่าที่นี่โหแร่เยอะขนาดนี้ ภูเขาอะไรวะ หรือว่าเป็นเพราะมดที่ผมลองมั่วแล้วมันจะแรนดอมผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่าการแรนดอมผิดพลาดแบบนี้มันก็น่าจะเป็นแรนดอม การเกิดนะ มันก็เป็นผลดีต่อเราที่จะได้ หาพวกแร่เหล็กเยอะๆเลย แล้วผมสงสัยคืออย่างเดียวคือกูไปลงมอดการมองการซูมมาจากไหนก็ไม่รู้ ขอรู้ดิ เดี๋ยวไปขุดก่อนแล้วกันนะ emerald อีกแล้วอะ emerald ไปทำอะไรได้วะ นอกจากแลกของกับชาวบ้าน เดี๋ยวขอหาก่อนนะผมมรกต มล อ้าวลืมกด มรกต นี่ไงเอาไปทำอะไรได้ครับผม stick สีเขียว โอ้ชุดโอ้ยเอาทำดาบได้ เฮ้ยดาบเบ็ดทำไม16ทำกระทาได้ ดาบ emerald เหรอ damage 7.5 วู้น่าสนใจนะ โอเคที่น่าสนใจก็จะมีแค่ดาบแหละเดี๋ยวฟาร์มก็ได้ ฟาร์มสักนิดนึงนะ โอเคครับอีกอันนึง มาแล้วก็เอาให้คุ้มหน่อย จัดไป หาแร่ต่อ อุ้ย เหล็กก็ ยิ้มแก้มปินะเนี่ยขอเจอ emerald อีกสักขโยงหนึ่งไหม แบบอันนึงเลยอ่ะกลุ่มก้อนแบบเท่าฐานเนี้ย โอ้อยากไปขุดว่ะแต่ขี้เกียจลงไปแล้วว่าแถวนี้เยอะ นี่อันนี้ เก็บทุกเม็ดอะ แล้วถ่านเก็บอีกไปสักหน่อยแล้วกันนะถ่าน โอ้ยเฮียในเสียงนาฬิกากูตั้งนาฬิกาไว้ <laughs> ตกใจเลยกำลังเมื่อ แค่ อ๋อยังมีฝั่งนู้นอีกโอ้ยถ่านเยอะว่ะเขา ถ่านสักหน่อยแล้วกันเนี่ยผมก็คราฟที่ขุดมาแล้วจะได้กลับบ้านไปแบบไม่ค่อยเสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยวนะเพื่อถ่านหมดถ่านตอนนี้เราก็ไม่ได้เยอะมากนะ พอมีพอกิน รวยจัดครับผมว่าพี่ขุดฝั่งนู้นผมน่าจะรวยเละเลยอะ ถ้าเป็นแบบเกมพวก MMORPG นะ ถ้ามีแร่เหล็กขายกูรวยตอนเนี้ยโหดูอะไม่รวยได้ไงกูขุดขนาดเนี้ยกูจะหลุดกูจะขุดล่อทั้งภูเขาเนี่ย โอ้ยผมว่าไปฝั่งนู้นดีกว่า แร่เหล็กเยอะมาก โดหมดอะ คนนักโดมาแล้วครับ กูถ่านเยอะจริง อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น ขอคุณหน่อยครับขอคุณหน่อยครับอุ้ยถ่านเยอะจริงว่ะ เยอะจริงเลยเยอะเกินด้วย อ่ะถ้ากองนึงผมพอเลยถ่านอ่ะโอเคถ่านผมพอแล้ว ที่เหลือก็เก็บไว้ให้แร่อื่นนะ อ่าฮะ ไปต่อไปต่อไปต่อ หรือมันบั๊กแค่ภูเขานี้ แต่เจออีกหลายๆภูเขาก็ดีนะแร่มรกตอ่ะจะเอาไปทำดาบ มีดาบมรกตด้วยแต่ว่าดาบที่ทำมรกตอันแรกอ่ะผมว่ามัน damage แรงกว่าว่ะ เดี๋ยวไปดูอีกรอบว่ามันทำยังไง อุ้ยพัง พังก็มีอันใหม่เอาอยู่นี่ โอ้ยกดผิด โอ้ย2 stack แล้วว่ะ ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน มรกตอีกแล้ว จริงถ้ามัน generate เพชรมาด้วยนะ ว่า <laughs> bug ชิบหายเลยด้วย ขนาดเนี้ยแล้วเจอ emerald แบบที่ภูเขาใครจะไปคิดว่าเจอ emerald ตามภูเขาอะ ถ้าผมหูดหินเข้าไปผมไม่เจอนั้นเหรอ พวกอะไรวะ เพชรอะ เนี่ยเจออีกแล้ว emerald 9 เม็ดเลยนะ เนี่ย10 เม็ดละ ถือว่าวันนี้เป็นโชคดีแล้วกัน ภูเขาแห่งแร่ผมตั้งชื่อว่าภูเขาแห่งแร่แล้วกันนะ ของดีทั้งนั้นเลย ขุดจนเวลขึ้นน่ะ โอ้ย emerald อีก2ก้อนอีก2ก้อนใหญ่ๆขอ ขุดเลยแล้วกัน โอ้ย emerald นั่นวันอีกนี่ก็ขุดไป ชอบจังเลยเวลาขุดอย่างเงี้ย ขึ้นไม่ได้ กูไม่ถือแล้วโล่ถือไฟก่อน อีก2ก้อนไป คุ้ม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  เป็นการเดินทางที่คุ้มเสียจริงเชียว มาจบคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับที่ภูเขาแห่งแร่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุบุ จุบุจุบุจุบัว ใช้คำวัยรุ่น ไปแล้วบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บ เลย แร่เยอะมากเลย